ครับ ก็วันนี้ผมก็ได้เห็นข่าวใน อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มีคนโดน คดีอาญามาตรา 112 อีกแล้วนะครับ ในความคิดผมตอนนี้นะฮะว่า คือตอนนี้ คดีนี้นี่ก็ถือว่าเป็นคดีที่ต้องที่จะเร่งกวาดล้างเหมือนกันในสังคม ซึ่งเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน เนื้อหาอะไรที่แสดงแล้วสามารถตีความได้ไม่ว่าจะมากจะน้อยก็สามารถตีความเป็น ในกรณีหมิ่นสถาบันได้หมดนะครับ ผมอยาก เสียใจนะครับว่าที่มีคนโดนคดีแบบนี้ ซึ่งผมเองก็ได้รับผลกระทบจากคดีนี้เหมือนกัน ซึ่งฝ่ายตรงข้ามความคิดผมอาจจะมองว่า มันเป็นผลของการกระทำของผมเอง ใช่ครับ มันเป็นผลการกระทำของผมเอง แต่การกระทำที่ออกมาจากหัวสมองและความคิดนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้ใครตาย แต่สำหรับ เพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับ ที่โดนมาตรา 112 ล่าสุดที่ผมดูข่าว และมีเพื่อนไปรอกันอยู่ที่ หน้าสถานีตำรวจ ซึ่งผมเห็นแล้วรู้สึกหดหู่ใจนะครับ คดีนี้อาจจะ รู้สึกแย่กับฝ่ายประชาธิปไตย แต่กับฝ่ายตรงข้ามประชาธิปไตยอาจจะดู ชอบสะใจ นะครับ ที่มีคนโดนกฎหมายมาตรานี้เล่น เพื่อสนองความต้องการของจิตใจและหัวใจตัวเองแค่นั้น เขาไม่ได้นึกถึงความถูกต้อง เขาไม่ได้นึกถึงหลัก สิทธิมนุษยชน เขาไม่ได้คิดถึงหลักเสรีภาพ การแสดงความคิดเห็นหรืออะไรต่างๆ เขาคิดแค่ว่า ใครที่มันคิดอคติอะไรกับความคิดเราต้องกำจัด ต้องแจ้งความ ต้อง ให้โดนคดีหมิ่นสถาบัน เพื่อสนองความต้องการของหัวใจจิตใจและความคิดของเขาในช่วงขณะนั้น งั้นผมถามนะครับว่า ผมเองก็ได้รับผลกระทบจากกฎหมายตัวนี้ จนจะต้องถูกสถานการณ์ในประเทศบีบให้ผมต้อง ดิ้นรนออกมา อยู่ต่างประเทศ จากประเทศไหนก็แล้วแต่ไม่รู้ล่ะ งั้นถ้ากฎหมายตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ เอาง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีศัตรู หรือ ไม่ชอบขี้หน้าใครเนี่ย คุณไม่มีทางที่จะเข้าไปแก้แค้นหรือเข้าไปประชิดตัวได้ หรือเข้าจะไปทำอะไรได้ เนื่องจากเขามีพวกเยอะมีอาวุธมีอะไรอย่างนี้ คุณลองใช้กฎหมายตัวนี้เล่นงานเขาสิเล่นได้นะครับ เช่น คุณไปสร้าง Facebook มาแล้วเอาหน้าคนอื่นไปใส่ แล้วไปโพสต์หมิ่น ซึ่งศัตรูของคุณคนนั้นจะถูกตำรวจจับทันทีโดยตำรวจไม่สอบสวนนะครับ ประกันไม่ได้ ติดคุกก่อน เหตุผลไม่มี นี่เป็นวิธีแก้แค้นวิธีหนึ่งที่ใช้กฎหมายอาญามาตรา 112 เล่นงานได้ วิธีที่2 ถ้าคุณหมั่นไส้คู่อริ คุณไปตัดไปร้านตัดสติกเกอร์ หรือร้านอะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับข้อความหรืออะไร พวก print inkjet หรืออะไร ก็แล้วแต่ หรือคุณไปร้านตัดสติกเกอร์แล้วคุณไปสั่งให้เจ้าของร้านตัดข้อความที่มันเข้าข่ายกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วก็ไปแปะที่ท้ายรถของศัตรูของคุณ ศัตรูของคุณอาจจะโดนทุบรถอาจจะโดนเผารถอาจจะติดคุกทันทีโดยที่ไม่ต้องสอบสวนไม่ได้ประกันตัวศัตรูคุณก็โดนเล่นงานคุณก็สะใจเห็นไหมครับว่ากฎหมายอาญามาตรา 112 นอกจากว่า มันจะทำลายฝ่ายตรงข้ามได้แล้วมันยังสามารถเอากฎหมายตัวนี้มาเล่นกับศัตรูของคุณที่อยากจะเล่นงานได้ นี่แหละครับเนี่ยที่ผมพูดไปแบบเนี้ยเอาง่ายๆถ้าเด็กอาชีวะจะตีกัน ถ้าเด็กอาชีวะจะตีกัน แล้วเผอิญว่า อุ้ยตีไปก็เมื่อยเว้ย แต่เราไม่ถูกกับโรงเรียนนี้แล้วถ้าเกิดมันมีคนบางคนอุตริไปพ่นสเปรย์นะครับไปพ่นสเปรย์ใส่กำแพงมีข้อความหมิ่น แล้วก็เขียนชื่อกำกับว่าจากนายคนนั้นคนนี้ นะครับแล้วพอนี้ตำรวจก็สืบไปถึงตรงนั้นได้ไอ้คนนั้นก็ถูกจับติดคุกทันทีโดยที่ไม่ต้องประกันตัวเหตุผลอ้างอะไรก็อ้างไม่ขึ้น กฎหมายมาตรา 112 มันเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนเห็นชอบกับกฎหมายตัวนี้แล้วถ้าอยากจะเอาใช้เป็นเครื่องมือในการทำลายศัตรูทำลายเพื่อนทำลายฝ่ายตรงข้ามทำลายคนที่คุณเกลียดคุณสามารถนำเอาไปใช้ได้ อย่างเช่น คุณจะประกวด ทำอะไรก็แล้วแต่ร้องเพลง คุณร้องเพลงที่มันเป็นเพลงที่ปลุกใจหรือเป็นเพลงอะไรก็แล้วแต่ที่ เกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับชาติเรื่องเกี่ยวกับสถาบันหลักต่างๆแล้วถ้ากรณีถ้าคณะกรรมการตัดสินให้คุณบอกว่าเสียงไม่ดี ร้องไม่เพราะ คุณก็บอกคณะกรรมการเลยว่าผมจะแจ้งความข้อหาหมิ่นสถาบันกับคุณนะเพราะคุณเห็นว่าเพลงนี้ไม่เพราะฟังยังไงไม่เพราะเนี่ยแหละครับ กฎหมายตัวนี้มัน ผมถือว่าถ้าเพื่อนๆคิดจะเอาไปแกล้งคนอื่นเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายมากเลยนะฮะนอกจากจะเป็นกฎหมายที่โทษร้ายแรงแล้วคุณยังสามารถไปเยาะเย้ยเขาถึงในคุกในตารางได้เจอเขาไปทำแผนทำอะไรก็เอาน้ำเอาเนื้อรองเท้าไปปาไปสาดได้โดยที่สังคมก็คิดว่าเอ้ยไอ้นี่เป็นคนหมิ่นสมควรโดนอยู่แล้วนี่แหละครับกฎหมายตัวนี้มันเป็นเครื่องมือในการเล่นนู่นเล่นนี่ได้อย่างสนุกสนานเลยทีเดียว นะครับคิดดูก็แล้วกันว่าถ้าเกิดมันมีคนทำแบบนี้กับพวกคุณกับลูกหลานของคุณกับเพื่อนของคุณหรือตัวคุณเองโดนคุณจะรู้สึกยังไง ผมไม่ได้ยุให้ยกเลิกกฎหมายตัวนี้นะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่ากฎหมายตัวนี้มันมีข้อดีสำหรับคนที่เอาไปกลั่นแกล้งคนอื่นได้ โดยที่คุณจะไม่เจ็บตัวด้วย ผมเชื่อว่ามีคนที่คิดแบบผมแบบนี้แล้วจ้องจะทำหลายคนทำเลยครับใช้กฎหมายตัวนี้ให้เป็นประโยชน์ในเมื่อคุณเกลียดใครโกรธใครแต่คุณเข้าไปทำร้ายเข้าไปหาตัวเขาไม่ได้ใช้ทำไงก็ได้ให้เขาโดนคดีหมิ่นโดนคดีมาตรา 112 เท่านั้นแหละครับ เพื่อนคุณก็จะโดนทันทีใช้ให้มันเป็นประโยชน์ครับกฎหมายตัวนี้มีไว้แผ่นดินอย่าเพิ่งยุให้เขายกเลิกเอามาเล่นให้สนุกก่อนถ้าเกิดยังเล่นไม่สะสมไม่สนุกอย่าเพิ่งให้เขายกเลิกเพราะถ้ามีกฎหมายตัวนี้เนี่ยมันเป็นช่องทางเดียวในการแก้แค้นเพื่อนคุณได้ศัตรูคุณได้ เอาไปคิดเองก็แล้วกันว่าคุณจะใช้กฎหมายตัวนี้อย่างไรนะครับ อย่างเพื่อนอีกคนหนึ่ง ผมก็รู้สึกไม่ดีเพราะอะไร เพราะเขาโดนกฎหมายตัวนี้เล่นงาน นะครับ ในสำนวนบอกว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องละครที่เล่นผมอยากจะถามว่าการเล่นละครเนี่ย มันก็เป็นแค่นิยายปรัมปราอุปโลกความคิดหรือคิดกันไปต่างๆนานาแล้วเขียนบทมาเล่นเอง ซึ่งมันไม่ได้มีเนื้อหาเกี่ยวหรือไม่ได้ทำให้อะไรในประเทศชาตินั้นสั่นคลอนหรือ มีปัญหาได้อย่างแน่นอน งั้นผมถามว่า อย่างกรณีหนังช่อง 7ตอนเช้า ที่เกี่ยวกับจักรวงเรื่องพวกนั้น ถ้าเกิดว่าผมดูแล้วผมไม่พอใจอย่างเช่น ทำไมอมาตย์คนนี้จะต้องปองร้ายพระโอรสของ พ่ออยู่หัวในเมืองนั้นเมืองนี้ในหนังช่อง 7ที่ดูแล้วถ้าเกิดว่าผมไม่พอใจขึ้นมา ผมก็เอาถอดเทปตรงเนี้ยแล้วก็ไปส่งสถานีตำรวจแล้วบอกว่าเนี่ยผมไม่ชอบหนังเรื่องเนี้ยเนื้อเรื่องเขาพาดพิงถึงสถาบันแล้วทำไมยังทำให้เนื้อหาไม่พอใจซึ่งผมดูแล้วไม่ชอบไม่พอใจผมจะแจ้งหมิ่นได้ไหม เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยทำได้ไหม ทำได้ไหมครับถ้าผมจะทำอย่างนี้ทำได้ไหม นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่า ตอนนี้คนที่ใช้112เล่นงานคนอื่นคิดอะไรกันอยู่หรืออาจจะคิดแบบผมที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เช่นเอาไปแกล้งคนนู้นคนนี้ดีกว่าหมั่นไส้แกล้งอย่างนี้คิดอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ผมอยากจะฝากเลยนะครับว่า ถ้าเกิดว่ามีคนทำแบบนี้กับคุณเช่นสร้างเฟซของ Facebook มาหนึ่งอันแล้วไปเอารูปภาพคุณมาใส่ไว้ใน Facebook แล้วมีคนคนหนึ่งทะลึ่งอุตริ เอา Facebook อันนั้นไปโพสต์ในกลุ่มคนรักสถาบันคนรักชาติแล้วคุณจะโดนคดีทันทีคุณจะถูกเสียบประจานคุณจะโดนล่าแม่มดคุณจะโดนคดีคุณจะโดนต่างๆนานาทันทีลองคิดดูนะครับถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับคุณขึ้นมา มันจะเป็นยังไง ผมเห็นด้วยไหมกับการยกเลิกมาตรา 112 ผมก็ยังไม่ถือว่ายังไม่เห็นด้วยนะครับ เพราะมันจะต้องเอากฎหมายตรงนี้ไปแกล้งคนให้ถึงที่สุดก่อนในประเทศนี้คุณไม่ชอบใครเกลียดใครใช้กฎหมายตรงนี้เล่นมันให้มันสุดๆไปเลย นะครับมันคือช่องทางเดียวของการที่จะได้แก้แค้นหรือใครเกลียดใครใช้กฎหมายตรงนี้เล่นงานได้ ถ้าเขายกเลิกไปคุณก็แก้แค้นใครไม่ได้ กฎหมายข้อนี้มันดีตรงนี้แหละครับที่มันสามารถทำร้ายคนอื่นได้นะครับกฎหมายตัวนี้มันสามารถทำร้ายคนอื่นได้โดยที่คุณไม่ต้องเจ็บตัวแต่ถ้ายกเลิกไปเวลาคุณจะไปหมั่นไส้ใครคุณก็ต้องเดินไปด่าเดินไปว่าเกิดมันมีของมามันทำร้ายคุณทำยังไงเห็นไหมล่ะครับข้อดีของกฎหมาย อาญามาตรา 112 คือ สามารถเอาไปกลั่นแกล้งศัตรูฝ่ายตรงข้ามได้ที่ผมแนะนำอย่างนี้เพราะอะไรนะครับเพราะนักการเมืองเขาทำน้องๆยิ่งเป็นเด็กเป็นเยาวชนทำตามเลยครับทำตามเลยเห็นไหมครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ในอดีตเคยใส่ร้ายปรีดีพนมยงค์ว่าปรีดีพนมยงค์ฆ่าในหลวงอนันทมหิดลรัชกาลที่8ในโรงหนังเราก็ต้องใช้กฎหมายตรงนี้เล่นบ้างนะครับเราต้องทำตามในเมื่อผู้ใหญ่ทำตามเราก็ต้องทำตามอย่างเช่นกรณีล่าสุดที่มีคนคนหนึ่งไปแจ้งความจับ เพื่อนคนหนึ่งเพื่อนผมคนหนึ่ง ที่โดนคดีหมิ่นตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ขอนแก่น ก็มีผู้ใหญ่แจ้งเหมือนกันครับเกลียดใครชอบใครพูดลอยๆทำตามผู้ใหญ่ไปเลยเยาวชนเด็กไทยในประเทศบอกเลยไอคนนี้หมิ่นสถาบันครับผมมีหลักฐานแล้วคุณก็ไปตัดตรงตัดต่อรูป ตำรวจเชื่อคนรักสถาบันเขาเชื่อ ทำตามผู้ใหญ่บอกดูตัวอย่างนะครับว่า พรรคประชาธิปัตย์เคยใช้กฎหมายตัวนี้เล่นงานขนาดกรณีผมเอง พรรคประชาธิปัตย์ยังโหนตัวผมเพื่อจะเล่นกฎหมายตัวนี้เอาคดีความที่ผมโดนตรงนี้ไปโหนทำลายพรรคการเมืองพรรคหนึ่งทำลายคณะรัฐมนตรีคณะหนึ่ง ทำลาย สถาบันตำรวจ นี่แหละครับเราต้องทำตามผู้ใหญ่เราเป็นเด็กไทยเราอย่าไปฉีกกรอบผู้ใหญ่เราทำตามผู้ใหญ่พรรคประชาธิปัตย์เคยใช้กฎหมายหมิ่นทำลายฝ่ายตรงข้ามเราก็ต้องเอากฎหมายตัวนั้นมาใช้ เชื่อผมครับแล้วพวกคุณจะรู้ว่าความสนุกของกฎหมายตัวนี้เป็นยังไงแล้วคุณจะได้รู้ว่ากฎหมายตัวนี้มีไว้แล้วมันจะเป็นผลดีหรือผลเสียอย่างไร ผมไม่ได้ยุให้ใครทำตามแต่ถ้าคุณทำได้คุณก็ลองทำคุณจะรู้ว่ากฎหมายตัวนี้เนี่ยมันสนุกแค่ไหนสำหรับการทำให้เพื่อนของคุณปั่นป่วน ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับผมหวังว่าคดีมาตรา 112 ในประเทศไทยคงจะหมดสิ้นและไม่มีอีกต่อไป หรือจะมีอีกก็ได้ถ้าพวกคุณทำตามคำแนะนำของผมทำตามผู้ใหญ่แบบที่พรรคประชาธิปัตย์เคยทำในอดีตเช่น ให้คนไปตะโกนในโรงหนังว่าปรีดีพนมยงค์ฆ่าในหลวงรัชกาลที่ 8 ลองทำเลยครับ แล้วคุณจะรู้ว่า คุณจะสะใจศัตรูของคุณที่ดิ้นพล่านอยู่ในคุกกับคำแก้ตัวว่าผมไม่ได้พูดผมไม่ได้ทำผมไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้ แล้วมันจะกลายเป็นเรื่องที่สนุกที่สุด ที่คุณจะเห็น เชื่อผมได้นะครับ กฎหมายตัวนี้คุณต้องใช้เล่นมันให้สุดๆเกลียดใครโกรธใครเกิดเขามีถ้าเกิดว่าอนาคตเขามีการแก้ไขหรือยกเลิกไปคุณจะใช้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นทำตามที่ผมบอกหรือจะไม่ทำก็ได้ เจอใครไม่ชอบใครเกลียดใครจัดการเลยจัดเต็มเลยครับตัดสติกเกอร์แปะท้ายรถแม่งเลยบอกว่าเอาให้มันเข้าข่าย มาตรา 112 แค่นั้นแหละครับ คุณจะได้รู้ว่าศัตรูของคุณมันจะโดนอะไรบ้าง นะฮะขอบคุณมากนะครับที่ฟัง แล้วเอาไปคิดนะครับเกลียดใคร โกรธใครอยากทำลายใครทำตามผู้ใหญ่ในประเทศไทยที่เคยทำไม่พอใจเกลียดใครก็ทำตามอย่างเช่นคุณฟ้าพรทิพาคุณป้าคนนั้นน่ะเห็นไหมครับแจ้งความคดีหมิ่นกับใครก็ไม่รู้ ทำตามป้าคนนั้นเกลียดใครไม่ชอบใครทำอะไรก็ได้ให้คนคนนั้นมีหลักฐานสักนิดนึงหรือสร้างอะไรขึ้นมาแล้วก็ไปแจ้งความเราเป็นเยาวชนไทยเราอย่าไปฉีกกรอบเราอย่าไปตามฝรั่งเราต้องทำไทยๆทำตามผู้ใหญ่ไทยๆนักการเมืองคนไหนใช้กฎหมายหมิ่นเล่นงานยังไงทำตามให้หมดทำตามแบบไทยๆเราต้องเป็นไทยๆดำรงไทยอนุรักษ์ไทยกฎหมาย112ต้องคู่ควรกับไทยเพื่อจะใช้กลั่นแกล้งคนไทยเพื่อจะใช้โจมตีคนไทยด้วยกันเองเท่านี้แหละครับขอบคุณมาก